เอาละครับทุกคนวันนี้มาสอน pvp ให้เก่งขึ้นแบบผมนะไม่ไม่ไม่มีใครอยากเหมือนกูหรอกเฮียกูเล่นอย่างการเลยแต่ละคลิปโอเคก็ใครที่แบบดูคลิปผมส่วนมากๆก็จะแบบเห็นเออผมแบบทำเป็นแบบทำคลิปแบบหนึ่งหนึ่งตามคนใช่ไหมล่ะแล้วแบบบางคนอย่างแบบเอ้ยพี่พี่เก่งอย่างครับพี่ค่าหัวแค่สิบเก้าจุดสี่ครับคือเอาง่ายๆครับน้องคือกูโดนลุมมาเยอะเอ้ยไม่ใช่อันก็ถูกแล้วโอเควันนี้จะมาสอนเทคนิคการ pvp ให้เก่งขึ้นก็คือไม่ยากครับก็คือง่ายมากคือ เล่นเป็นปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่ฟังกูปุ๊บคือเล่นไปเลย เดี๋ยวผมจะลองทดสอบแล้วก็ลองทำอะไรตัวอย่างให้ดูเนาะ จะได้เข้าใจ โอเค ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ผมเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มดูเลย โอเคครับทุกคนก็คือวิธีแรกคือเราต้องเล่นเชิงให้เป็นนะครับ โดยการหลอกล่อศัตรูหรือไม่ก็ทำเป็นถอยเพื่อแลกสู่ชัยชนะนะครับ มา โอเค วิธีการทำก็คือเราก็ทำแบบเป็นคาบูชาแบบนี้แล้วก็หยอดหยอดไปแต่ไม่ใช่ว่าแบบเรา skill หมดนะ เราต้องเก็บ skill ไว้ด้วยนะ เพราะว่าเผื่อเราได้ใช้แน่นอน ยังไงเราต้องเก็บ skill ไว้อยู่แล้ว โอเคก็มีประมาณนี้ครับแบบเล่นเชิงแบบไปมา dash ไปมา พยายามอย่าอยู่นิ่งครับ พยายาม dash ตลอด dash ตลอดแบบหลอกหลอกไปเนี่ยไปเรื่อย อันนี้กูพลาดเอง โอเค ทุกคนมีแค่นี้แหละง่ายๆ วิธีที่สองคือต่อ combo ให้เป็นนะครับ ก็อย่างเช่นอ่ะสมมติเรา skill อย่างนี้นะ skill อย่างนี้นะอยู่ดีมันมันวิ่งโง่ๆนะอ่ะอย่างนี้เลย อันนี้ไปเลย ต่อ combo ให้เป็นอย่างนี้พอครับทุกคนเอาเหี้ย ตายเลยเหรอ เอาง่ายเดี๋ยวกูเอาค่าหัวคืนให้ทีหลัง อ่าให้ให้ให้ฟรีให้ฟรี โอเคก็จะประมาณนี้ครับทุกคนก็คือไม่ได้ยากนะครับ วิธีที่สามนะครับทุกคนก็จะเป็นการปิดเปิดเคนนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะมี step กันอยู่แล้ว ก็น่าจะพอรู้จักการปิดเปิดเคนโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะ มันจะประมาณนี้ มันจะประมาณนี้นะครับเมื่อกี้ผมช้าไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังได้เหมือนกัน โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน สามวิธีที่ผมบอกไป อันนี้ก็คือสรุปคร่าวๆนะครับ วิธีที่สองเนี่ยผมบอกเลยก่อนที่จะมาต่อ combo อ่ะเราจะใช้ skill ที่เหลือของเรานะครับ ถ้ามันไม่เหลือจริงๆก็อันนั้นคือทำใจแล้วครับ ผมว่าทุกคนน่าจะพอรู้อยู่นะ ใครที่แบบดูคลิปผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลอง pvp ให้ดูนะ มาใช้วิธีนี้กันมาสามสองหนึ่งเริ่ม ปึ๊บ ครับดูดูนะครับคนเราต้องดูศัตรูดีนะ แล้วก็เล่นทำยื้อเชิงยื้อเชิงไปเรื่อยล้อหลอกไปเรื่อยนี่เราก็หาจังหวะมาดูอย่างนี้อย่างนี้ปุ๊บนะ แล้วก็ combo ปุ๊บอ่าจบ เฮ้ยกูว่า buff มึงเยอะว่ะไอ้ buff มึงน้อยว่ะมึงเดี๋ยวกูไปเป็นมารีนให้ไปเป็นโจรสลัดไป
ได้เลยพี่
ตาที่สองนะครับ เราจะเป็นแน่นอนสามวิธีนี้ได้ใช้แน่นอนแต่ดูทรงเปิดเปิดปีเคนกูไม่น่าได้ใช้เฮียนี่แม่งจบง่ายหยอกหยอกนะครับ เราจะเป็นเล่นแบบนี้ไปได้แล้วก็อย่างนี้ครับ อ่าอันนี้มันสวนแล้วได้ครับ เปิดเคนรออ่า มันไม่เข้ามาครับเห็นไหมเราต้องยื้อเชิงนะครับ อ่า อันนี้มันจับแล้วได้ครับ เราเป็นอมตะจำบทเรียนที่เราเคยเล่นได้ไหมเอาเฮียมันรู้ทัน เอาเฮีย สรุปคือที่กูสอนไปคือไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย ไอ้ที่กูมั่วแล้วเนี่ยไอ้สัตว์โอเคครับทุกคนคือแบบเมื่อกี้คือแบบอย่างที่ผิดนะครับไม่ควรใช้ skill มั่วแบบผมเมื่อกี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้น เราเราเอาใหม่เอาใหม่เราเริ่มต้นใหม่กัน ไอ้ที่กูจะสู้มันยังไงวะแม่งเลย อ่าใจใจเย็นนะครับเราต้องใจเย็นนะครับทุกคนคือวิธีที่เราใช้มาเนี่ยแน่นอนว่าใช้ได้แน่นอนทุกคนดูคลิปผมมาเยอะผมเชื่องั้น อะไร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  เฮียแป๊บนึงนะไม่ถนัดวะมามา อึ๊บอย่างนี้นะอย่างนี้นะครับคนเอาไอ้เฮียมันรู้ทัน มันล้อหลอกกูอุ้ย คมคม อะไร เดี๋ยวมันต้องอย่างนี้ครับแล้วก็เข้าไปฉาดเลื่อนไปหนึ่งทีนะครับกดไปเพราะยังไงมันทำอะไรอุ้ยเกือบไปสัตว์ แล้วใจเย็นครับใครแม่งทักไลน์มาวะนี่ครับแล้วก็ล้อหลอกไปปึ๊บอ่านี้ไม่โดนนะครับปล่อยไปอันนี้ก็ไม่โดนอีกมั่วแล้วกู อุ้ยอุ้ยเราต้องต่อคอมโบให้เป็นนะครับอันนี้เราเหลือ skill Z skill C skill C หมัดปึ๊บกับ Z นะครับแล้วก็รอรอรอแต่ดูทรง X กูน่าจะคืนละ ปึ๊บมาไหมไม่มา อ่าฮึบเรียบร้อยตาย หลอก กูหลอกมึงเล่น ใครบอกมึงตายเอาเชี่ยกูมั่วแล้วเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับคนเมื่อกี้คนเราย่อมมีภาพเหมือนกันเห็นป่ะมันก็จะประมาณนี้ครับวิธีที่สามได้ใช้ละอ่าอันนี้มันโง่มานะครับปึ๊บเอาเหี้ยกูโง่ต่อ
หายแล้วที่มาสโต
ไม่เป็นไรนะทุกคนนี่คือ เป็นการถอยเพื่อแลกคือชัยชนะนะครับนี้โตไปนี่เป็นไงเป็นไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก นี่ครับนี่เป็นไงเอ้าไม่ได้เข้า พี พี เหรอ
ไม่เข้า
เอาไม่เป็นไรถือว่าก็จะประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ก็แชร์ใครให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปต่อเลยก็พิมพ์บอกนะครับหวังว่าทุกคนจะเป็นประโยชน์นะแน่นอนว่าคลิปนี้ที่ทุกคนดูมามีสาระแน่นอนเอ้ยผมลืมบอกวิธีสุดท้าย คือ คอมมึงต้องแรงไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าคอมมึงไม่แรงแล้วมึงไปสู้กับคอมแรงอ่ะมันก็มีโอกาสแพ้ยากไอ้แพ้แพ้น้อยอะไรวะแพ้เยอะเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันยิ่งยิ่ง เอ พี เอส เยอะ skill ก็ยิ่งไวมากๆนะครับแต่ก็ก็จะประมาณนั้นแหละโอเค